สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็จะนำภาพบรรยากาศตอนไปออกงานที่เมืองทองธานี มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ สำหรับเมนูแรกเมนูเปิดตัว ผมก็ได้ทำเป็นเมนูปลานึ่งซีอิ๊ว โดยการใช้เป็นปลากระพงจากทะเลสาบสงขลาเป็นวัตถุดิบหลักนะครับ ก็นำมาแล่หั่นเป็นเต๋าให้พอดีคำแล้วนำไปนึ่งให้สุกราดด้วยซอสซีอิ๊วแบบจีนหอมๆอร่อยๆ แล้วก็โรยหน้าด้วยต้นหอมหั่นเส้นพริกชี้ฟ้าหั่นเส้น ตบท้ายด้วยผักชีไทย เท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟเลยนะครับ ยังไงแล้วเดี๋ยวเชฟชาติจะไปทำคลิปแจกสูตรให้อีกทีนะครับสำหรับสูตรปลานึ่งซีอิ๊วรวมถึงซอสซีอิ๊วด้วยนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็นำภาพบรรยากาศการทำมาให้ชมก่อนนะครับ
ค่ะ จากเพจนะคะของเชฟชวนชิมนะคะที่มีผู้ติดตามกว่า สองแสนเลย แล้วก็นะคะติดตามทั้งแพลตฟอร์มของแอปพลิเคชันค่ะ Facebook นะหรือว่าจะเป็น TikTok ค่ะ แล้วก็รวมถึงนะคะ YouTube ด้วยนั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาให้เชฟนะคะได้ทำเมนูกับเมนูแรกค่ะปลากระพงสามน้ำนึ่งซีอิ๊วนะคะ จากร้านของลัน เลลันตา ซึ่งเป็นจากทางภาคใต้นี่เองนะคะ พูดถึงทะเลนะ เลลันตานะคะจะมีความพิเศษยังไงบ้างต้องบอกว่าพิเศษจริงๆ แล้วก็เดี๋ยวได้มาชิมกันด้วยค่ะ Alright everyone, right now please please give a warm welcome to Chef Chan who will be doing a live cooking, and everyone, yes, you will get a taste it for free today, so please feel free to join activities and please feel free to come over here. Hello，各位朋友们，今天呢，我们这里的活动就是呃，让各位朋友热烈欢迎我们厨师，他叫 Chef Chan，然后呢，我们是他将在现场示范烹饪，并邀请大家免费品尝。所以哪位朋友们，大家没有品尝过来自นะคะจากเห็ดแคงเนี่ยก็อยู่ใน pavilion เราเหมือนกัน
ใช่ครับ
นะคะสำหรับ Southern Food ค่ะสำหรับใครที่นะคะอยากจะได้นะคะความเป็นสุดยอด ไม่ว่าจะเป็น Southern Food ก็ดี หรือว่า Innovation ที่อยู่ในบูธเราค่ะ ซึ่งถือว่าเป็น ingredients ที่หลังจากเชฟได้ชิมแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ถือว่าลงตัวครับผม
โอ้ โอ้
อร่อยมากเพราะว่า
ไม่เคยได้ยินเหมือนกันนะเมนูเนี้ย
เพราะว่าพริกแกงทางใต้ค่อนข้างที่แบบ
ค่ะ
รสจัดเข้มข้น
ค่ะ โอ้
เป็นเอกลักษณ์เลยครับ
เป็นเอกลักษณ์ประทับใจเข้มข้นความเผ็ดนะคะ แล้วก็เป็นเมนูที่จริง ๆ แล้วคนที่แบบไม่ทาน spicy ก็สามารถทานได้เหมือนกัน
ทานได้ครับผมสามารถเอ่อนำไป
ปรุง
ทำจะไม่ให้เผ็ดมากก็ได้ครับ
แต่ว่าจะเป็นรสชาติร้อนแรงที่เข้มข้น
ใช่ครับ
โอเคค่ะ所以呢，如果哪位朋友们大家你们对活动感兴趣的话，就在
ราดซอสเผ็ดแคง
โอ้โห各位朋友们，我们呃大概下午三点呢，我们就有非常好吃的来自泰国南岗的美食，想让大家过来品尝。稍等一下就可以欣赏，期待一下下啊！เอาล่ะเดี๋ยวกลับมาเจอเจอกันในช่วงหน้านะคะสำหรับ pavilion ของเราค่ะ South Food Village สองพันยี่สิบห้าขอบคุณค่ะ。